พืชชนิดนี้เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ คนไทยแทบทุกคนนะครับรู้จักเพราะว่าเราใช้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ ใช้ปรุงอาหารใช้แต่งกลิ่นขนมนะครับ แล้วก็ใช้แต่งสีนะครับ เป็นพืชที่มีประโยชน์มากนะครับ ตัวนี้ก็คือเตยหอมนะครับ เตยหอมเป็นไม้พุ่มนะฮะ ชอบเกิดในที่ชื้นหรือริมน้ำ เตยหอมมีสรรพคุณทางยามากนะครับ คลิปนี้เรามารู้จักสรรพคุณทางยาของเตยหอมกันสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้หมอยาข้างบ้านจะพาคุณผู้ชมมามารู้จักกับสรรพคุณของเตยหอมนะครับ แล้วก็วิธีการใช้ทำยานะครับ เตยหอมเป็นสมุนไพรนะครับ ที่มีฤทธิ์เย็นนะครับ มีกลิ่นหอมชื่นใจ ใช้ได้ทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราก เป็นส่วนของลำต้น ส่วนของใบนะครับ ใบเตยหอมจะมีกลิ่นหอมเย็นนะครับ เวลาเราดื่มจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะ ช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ดีนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีภาวะร่างกายที่ร้อนมากนะครับ อย่างมีธาตุเจ้าเรือนที่เป็นธาตุไฟนะครับ สามารถใช้เตยหอมลดความร้อนของร่างกายได้ดีนะครับ นอกจากนี้ส่วนของรากแล้วก็ส่วนของต้นนะครับ ยังเป็นสมุนไพรที่ขับปัสสาวะได้ดีนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตนะแก้พิษไข้ต่างๆนะครับ ระบายออกทางปัสสาวะ นำส่วนของรากแล้วก็ส่วนของลำต้นนะครับ มาหั่นตากแดด หนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็ต้มกับน้ำนะครับ ใช้ดื่มเป็นยาขับปัสสาวะนะครับ แก้ปัสสาวะขัด ปัสสาวะกระปิดกระปรอยนะครับ ใส่น้ำให้ท่วม แล้วก็ต้มดื่มนะครับ ช่วยขับปัสสาวะได้ดีมาก อาจจะใช้ร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่น ตะไคร้ รากหญ้าคานะครับ รากลำเจียกพวกนี้นะครับ เหง้าสับปะรด รากเตยหอมหรือต้นเตยหอม สามารถนำไปแทรกในยาแก้ไข้ได้นะครับ เพื่อถ่ายพิษไข้ออกทางปัสสาวะนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงหรือเบาหวานนะครับ สามารถใช้เตยหอมไปแทรกอยู่ในยา แก้เบาหวานลดความดันได้นะครับ ใช้ร่วมกับใบสักก็ได้นะครับนำใบเตยต้มรวมกับใบสักที่ผ่านการปิ้งไฟแล้วนะครับใบสักหนึ่งกำมือกับใบเตยสักประมาณหยิบมือหนึ่งนะครับ ต้มเดือดแค่ประมาณสิบนาทีใช้ดื่มช่วยลดความดันนะครับควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีนะครับวันนี้หมอยาข้างบ้านก็พามารู้จักกับมารู้จักกับพืชสมุนไพรอีกหนึ่งอย่างนะครับถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะนำสมุนไพรดีๆมาฝากอีก สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ